ทีนี้พาไปเลยแม่ทัพภาคที่สี่กันบ้างค่ะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสนะเขาได้รวมกิจกรรมสานติสานต่อเจาะไอร้องเป็นเจาะไอรักเชื่อมสัมพันธ์ผ่านกีฬาต้อนรับเดือนรอมฎอนเดือนแห่งสันติสุขค่ะ เทศนามเทวาการอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสพลโทศานติสกุลตนาแม่ทัพภาคเดเซผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซก็ได้เปิดการแข่งขันกีฬาภายใต้โครงการเจาะไอร้องเจาะไอรักครับครั้งที่หนึ่งกีฬาสัมพันธ์สู่รอมฎอนสันติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยชมรมเยาวชน บี เค เอ็ม หนึ่งสองเจ็ด รวมกับคณะประสานงานระดับพื้นที่หรือว่าซลสามและการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่แปดส่วนราชการถูกผักส่วนในพื้นที่ก็ได้รวมจัดกิจกรรมเพื่อต้อนรับเข้าสู่เดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งเซเซเซอีกทางส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจในสมบูรณ์นะคะแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดเกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะแล้วก็ระหว่างประชาชนด้วยกันภายในงานค่ะก็มีการแสดงปัญจศีลัดของเยาวชนในโรงเรียนบานบูเกะตาโมงมิตรภาพที่หนึ่งสองแปดแล้วก็การแสดงมโนราค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซก็ได้พบปะพัฒนาสัมพันธ์กับเครือข่ายผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนากลุ่มสตรีและก็ประชาชน และก็มอบอินทผลัมแก่อิหม่ามผู้นำศาสนาประจำมัสยิดทั้งสามสิบเจ็ดในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องเพื่อนำไปใช้ในการละศีลอดก่อนรอมฎอนนะคะจะได้รับประทานอาหารกลางวันกันอย่างเป็นกันเองค่ะพร้อมกับได้รวมกันรับประทานอาหารกลางวันด้วยนะคะแล้วก็กล่าวอำเภอเจาะไอร้องเนี่ยจะเป็นต้นแบบของการจัดกิจกรรมนี้โดยเฉพาะคำว่าเจาะไอร้องเจาะไอรักค่ะคำนี้ก็กินใจประชาชนแล้วนะครั้งนี้ค่ะก็ถือเป็นโอกาสมาพบกับผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเพื่อรวมกันสร้างบรรยากาศเดือนรอมฎอนให้เป็นเดือนแห่งสันติสุขแล้วก็เกิดขึ้นตลอดไปอยากให้ถูกภาคส่วนออกมาปฏิเสธความรุนแรงค่ะสำหรับแผนการรักษาความปลอดภัยในห้วงเดือนรอมฎอนก็ยังคงเดิมค่ะนั่นก็คือการปรับด่านตรวจให้เป็นด่านอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยแก่ประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมา
อืม ค่ะ อืม
ในการประกอบศาสนกิจนะคะพร้อมกันนี้ก็ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนและก็ถูกภาคส่วนให้รวมกันรวมถึงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นให้รวมกันปฏิเสธและก็ช่วยกันดูแลลูกหลานเรื่องของการเล่นประทัดดอกไม้ไฟห้ามจำหน่ายหรือว่าเล่นหากว่าฝ่าฝืนจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ